นะคะ เป็น skin Violet เนาะ collab กับ HOK เนาะว้ายตายแล้วคุณน้อง เหมือนจิ้งจอกเลยอะสวยอะ สวยอะ โห จึ้งไปปะ ว้าย มันเป็นมังกรแต่เป็นมังกรสีม่วงนี่โอ้โห คือแย่งซีนเวเลสป้าอันนี้คือโห
九天是我，
จะบอกนะนี่เป็นท่าที่เข้าในฮีโร่อะ
智力向千变。
โห จึ้งไปปะ จึ้งไปปะ แกจึ้งไปไหม จึ้งก่อนอันนี้ไม่รีวิวแบบไม่อวยเลยนะจึ้งก่อน โห แกจึ้งก่อน
藏网之来，来。
อันนี้ skill หนึ่ง อุ้ยอุ้ย มึงกูจะโฟกัสอะไรก่อนดีมันจึ้งเกินมันเป็นมังกรอ่ะอุ้ยมันจึ้งเกินนะ
向阴阳。
ว้ายแล้ว ulti สวยมากถ้าอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ยิงธรรมดา ยิงธรรมดา ยิงธรรมดา อันนี้ skill หนึ่งค่ะ ว้าย skill หนึ่ง แล้วก็ยิง skill หนึ่ง แล้วก็ยิงวิ่งลาดา skill หนึ่ง
乾坤为盘星论，哼，
แล้วก็ลิงยง
管他太虚浮云，
ว้าย
看我大破此局！
skill สองโอ้โห โฮงไปปะ
哼，
โฮงไปปะ skill สองโฮงไปปะ
别丽丽，
โห อันนี้ยิงอันนี้ตีธรรมดา ulti
神机之妙，
ฮะเปิดประตูสู่สวรรค์วะ ulti อะ ปังเปิดประตูสู่สวรรค์วะมังกรกินหมี่มาก ulti อะดูดิ
有所思，必有所得。
ulti เป็นมังกรกินหมี่มากเปิดประตูสู่สวรรค์มาก ulti คือมังกรกินหมี่เปิดประตูสู่สวรรค์มาก คือลดไปปะ
凡天文筹算之术，
สวยอ่ะ
有一问必有一解，
แต่เข้ามา ROV คงลดเอฟเฟกต์ปะน่าจะลดเอฟเฟกต์นะฉันว่าเพราะเข้ามา
必有所得。
ROV ทีไรก็ลดเอฟเฟกต์ตลอดฉันว่ายังไงก็ลดเอฟเฟกต์แต่สวยอ่ะไหนท่าวาปะ อุ้ยท่าวาเหมือนอุ้ยท่าวาก็สวยนะว้ายเล่นกับมังกรว่ะเมื่อกี้จะท่าวาปะเนี่ยหรือยืนอยู่เฉยๆ ไหนขอดูท่าวาอุ้ยท่าวาเป็นอย่างนี้นี่ว่านี่โอ้โห มังกรกินหมี่มากท่าวามังกรบนสวงสวรรค์มากคือดีอะสวยอะถ้าเข้ามาใน ROV เราลดเอฟเฟกต์นะฉันว่าน่าจะลดเอฟเฟกต์เยอะอยู่
去追上那颗流星。
แต่ก็ฉันว่าก็น่าจะยังสวยอะเพราะโมเดลสวยมากแกดูดิ สวยอะไวโออะเท่าไหร่